สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพามาอัปเดตการดำเนินงานนะคะ วันนี้นะคะเป็นการดำเนินงานเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง สิบสี่ รอยต่อลำลูกกานะคะ เราอยู่กันที่ ถนนนยสามศูนย์ศูนย์หกนะคะ ช่วงกิโลเมตรที่ สิบเอ็ดบวกหนึ่งร้อยนะคะ ตำบลชุมพล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายกนะคะ บรรยากาศเบื้องหลังของตุ๊กนี้นะคะ ก็คือการเคลียร์ริ่งนะคะ ล่าสุดนะคะ ก็ทำไปจนถึงนะคะ ถนนดินฝั่งนู้นแล้วนะคะ วันนี้ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่รวมตั้งแต่ถนนลาดยางไปจนถึงถนนดินตรงโน้นนะคะ เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ สี่สิบหก ตารางวานะคะ ซึ่งเราจะแบ่งขายนะคะ เป็นแปลงละประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะคะ ส่วนผังและราคาที่ชัดเจนนะคะ โปรดติดตามเร็วๆนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็แจ้งชื่อและเบอร์โทรกับคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ เนี่ยค่ะ สนใจก็แจ้งชื่อเบอร์โทรได้เลยนะคะ ที่ดินอยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายก สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลนะคะ อยู่ห่างจากถนนลำลูกกาประมาณ สองจุดห้า กิโลนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าที่ดินพร้อมเมื่อไหร่นะคะ ท่านก็จะได้ทราบผังและราคาที่ชัดเจนแน่นอนนะคะ ระหว่างนี้ก็อยู่ระหว่างการเคลียร์ริ่งนะคะ ปรับ พื้นผิวนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าคืบหน้าอย่างไรนะคะ ตุ๊กก็จะมารายงานอัปเดตให้ทราบกันอยู่เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะ แพนดูเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตนะคะ ครั้งหน้าตุ๊กก็จะพามาอัปเดตกันอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณค่ะ